สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ FRANKPHAIBUL นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมา Quick Say Hi สั้นๆ กันอัปเดตให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ปลูกผมไปทั้งหมด ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 8 เดือนเนี่ย ผลลัพธ์มันจะปังปุริเยขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ ผมเนี่ยก็คือแค่เป่าแห้ง จริงๆมันก็ยังไม่ได้แห้งมากนะ ผมเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยให้เห็นถึงแบบทุกคนดูลายผมดิดูความปังของแบบลายผมว่ามันธรรมชาติมาก คือจริงๆในไทม์ไลน์ของเรามันเป็นอย่างนี้ครับ คือเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่หัวลึก แต่ว่าก็คือมันก็คือลึกแบบลึกสวยอ่ะ อันนี้คือคิดไปเองว่าคือลึกแบบลึกกับเข้ากับโครงหน้าอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องของการหัวล้านอะไรแต่อย่างใดอะไรเงี้ยครับ จนมาในช่วงของ 2-3 ปีให้หลังเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยิ่งเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย รู้สึกตกใจอะไรเงี้ย พอแบบกลับไปดูภาพเก่าๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมเรายิ่งอยู่ยิ่งเข้าไปลึกขึ้นอย่างเงี้ย ก็เลยลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะครับ ซึ่งในเรื่องของกรรมพันธุ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เราก็โอเค ก็เลยตัดสินใจปลูกผมนะครับ จะบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมาก เป็นการตัดสินใจที่ คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ คือผลลัพธ์คือมันดีมาก เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวนะฮะที่เราไปเที่ยวมาที่ภูเก็ต ในสระน้ำให้ดูกันเห็นจะๆเลยว่า เผื่อใครที่ยังไม่เชื่อว่าอันนี้อาจจะยังไม่ใช่แบบอาจจะยังดูไม่จริง อาจจะยังดูไม่ชัด เดี๋ยวให้เห็นกันจะๆเลยว่าขึ้นมาจากน้ำเปียกน้ำผมเปียกน้ำลายผมต่างๆ มันอะไรปังปุริเยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิป <laughs> ทุกคนครับนี่คือมิติใหม่ของการรีวิวนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาขอสาบานกันแดดก่อน แดดแรงมาก นี่คือมิติใหม่ของการรีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการปลูกผมที่เราปลูกไป ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด 8 เดือนแล้วนะครับ วันนี้เราเอาผมที่ปลูกเนี่ยมาว่ายน้ำให้เห็นกันจะๆเลยว่าลายผมที่ปลูกนะครับแนวผมที่ปลูกลายผมที่ปลูกผมที่ปลูกต่างๆ เนี่ย มันเป๊ะปัง ปุริเยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเอาให้เห็นกันจะๆไปเลยฮะ นี่ก็คือแนวลายผมเขาเรียกว่าเป็นแนวผมนะครับ ที่เราไปปลูกมาคือจะบอกว่าธรรมชาติมากแล้วก็เนียนมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้หวีนะฮะในการสางให้ทุกคนดูว่ามัน ดูดิ ตรงนี้คือ ทั้งหมดตรงนี้คือผมที่ปลูกหมดเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆในเรื่องของแนวผมนะครับ ดูดิ โคตรเนียน นี่คือรีวิวกันแบบ จะๆเลยนะ ไม่มีใส่แว็กไม่มีสเปรย์หรือว่าไม่มีการเติม ไม่มีการเติมสีดำเพื่อจะปิดเหม่งเลยครับ อันนี้คือของจริง ล้วนๆเลย เดี๋ยวดิ เห็นนะ โอ้โห เห็นไหมฮะคือจะบอกว่ามันปัง มากๆคือไม่เนียนมากคือเวลาเล่นน้ำเนี่ยมันคือโชว์ความจริงออกมาเลยว่าว่าตอนนั้นคือเราจะรู้เลยว่าเราจะโป๊ะหรือเราจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะโป๊ะหรือยังไงฮะก็เห็นไหมว่ามันปังจริงๆนะครับแล้วก็จริงเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้ดูข้างหลังด้วยนะครับว่าจริงๆเนี่ยแผลข้างหลังก็คือเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมากว่าแผลมันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะลอง ก็คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับว่าผมที่เขามาปลูกเนี่ยคือเขาดึงมาจากข้างหลังอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนก็แสดงว่าข้างหลังก็ต้องเป็นแผลนะสิคือจะบอกว่า แทบจะ 99.99% เลยคือไม่ได้เห็นรอยว่าแบบมีการดึงผมออกไปเลยอะไรเงี้ยฮะก็ คือทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้8เดือนอยากก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการปลูกผมเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับก็ละคลิปเนี่ยก็มีคนเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ใน YouTube นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำที่ไหน ราคาเท่าไหร่เจ็บไหมนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะคือมาเคลียร์ให้แบบสั้นๆอย่างเร็วๆนิดนึงนะครับก็คือว่า ปลูกที่ไหนนะครับจริงเราปลูกที่เกสาคลินิกนะฮะอยู่ตรงพัฒนาการ53ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้น ตรงเพจ Facebook ของทางคลินิกให้ดูถ้าใครไม่สะดวกเข้าไปนะครับตอนนี้เนี่ยช่วงโควิดเขามีการปรึกษาแบบออนไลน์ด้วยนะก็คือเราสามารถที่จะวิดีโอคอลเข้าไปคุยกับคุณหมอได้เลยแบบตัวเราไม่ต้องเข้าไปที่คลินิกก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคือจะบอกว่าดีมากก็สำหรับราคานะครับ ตอนที่เราทำเนี่ยราคามันจะอยู่ที่คือจะบอกก่อนว่า ถูกแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนว่ามีปัญหาในการ เถิกลึกเถิกน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับสำหรับเราเนี่ย ค่อนข้างลึกมากๆเลยคุณหมอก็เลยประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กราฟบวกๆกราฟคืออะไรกราฟคือเป็นเหมือนแปลงนาฮะ เขาก็จะมาแบ่งเป็นเหมือนแปลงนาว่า แบ่งปุ๊บแล้วมันจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ช่อกี่แปลงอะไรเงี้ยครับอย่างเราเนี่ยก็คือ 3,000 กราฟบวกๆซึ่งนั่นหมายความว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับและตอนที่เราไปทำเนี่ยคลินิกเพิ่งกลับมาเปิดใหม่หลังจากที่ปิดให้บริการไปในช่วงของโควิดราคาโปรโมชั่นเหมือนกับว่าเหมา 3,000 กราฟอยู่ที่ 110,000 อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะบอกว่าปกติในกราฟหนึ่งมันอยู่ที่กราฟละ86 บาท นะครับซึ่งถ้าเราลองคิดเล่นๆว่า86คูณกับ 3,000 กราฟที่เราจะต้องทำเนี่ยนี่คือราคาเต็มที่เราต้องจ่ายนะ 258000 แต่ว่าเราได้ในราคาโปรโมชั่นมา ก็ต้องลองเข้าไปปรึกษาคุณหมอดูก่อนนะครับว่าให้คุณหมอลองประเมินดูก่อนว่าอย่างแบบปัญหาของแต่ละคนเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมดกี่กราฟ อะไรยังไงและที่สำคัญคือเขามีโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาแน่นอนไม่ต้องของเจ็บไหมหรือว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เทคนิคอะไรยังไงเนี่ยอยากให้กลับไปดูคลิปแรกๆนะเพราะว่าอยากให้กลับไปดูคลิปแรกๆนี่คือจะบอกว่าคลิปแรกที่ทำในเรื่องของการรีวิวการปลูกผมครั้งแรกเนี่ย พูดไว้อย่างละเอียดมากแล้วก็ถ่ายวิธีการทำทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับยังไงวันนี้นะครับก็มา quick say hi สั้นๆกับอัปเดตการปลูกผมล่าสุดนะฮะ8 เดือนผลลัพธ์ปังปุริเยไม่ไหวแล้วยังไงว่าพอคุณมีผมแล้วเนี่ยคือมันคือความมั่นใจมันกลับมา 100% เลยมันใช้ชีวิตง่ายมากคือแบบ แล้วก็ที่สำคัญฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหาเวลามาอัปเดตให้ดูกันอีกเรื่อยๆว่า มันจะเป็นอะไรยังไงกันนะครับยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย